ชมครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะมีอะไรให้คุณผู้ชมดู นั่นคือทีมชาวไซย่า เนี่ยครับ คุณจะเห็นได้ชัดว่าไม่แต่ชาวไซย่าทั้งนั้นเลย ผมจะเอาแต่ชาวไซย่าที่มันเลเวลต่ำนะ โกจิต้า โกคูซูเปอร์ไซย่า แล้วก็บาดัก เอาแค่เนี้ย นั่นหมายความว่าผมอัพเลเวลมา ผมก็ไปอัพเลเวลมาครับ กลายเป็นรวมทีมชาวไซย่านะครับ เป็นการรวมทีมชาวไซย่าที่โคตรเก่งทั้งนั้นมาเลย บาดักนี่ถือว่าเก่งแบบก็ไม่ใช่ว่าเก่งนะ แต่เขาก็เป็นคนบุคคลแรกเลยนะที่ทำให้ผมได้รู้ว่าซูเปอร์ไซย่าคนแรกคือใคร แต่ก็บาดักไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่าคนแรกนะ บาดักไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่าคนแรก แต่ซูเปอร์ไซย่าคนแรกใครสักคนมันจำไม่ได้ละ แต่บาดักก็เป็นบุคคลคนแรกที่ทำให้ซูเปอร์ไซย่ามันดูน่ากลัวนะ โกจิต้า
てめえとは出来が違うんだよ。
เรียบร้อย โอเคนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นี่แหละ ชาวไซย่า รวมทีมชาวไซย่าทั้งหลาย